นี่คุณจะบ้าหรือยังไงฮะเข้าไปในห้องของไอ้วุฒิมันอะ
แล้วคุณน่ะ ไม่บ้าเลยหรือไง บุกไปหาเรื่องท่านเขาแบบนั้นคุณมีสมองบ้างหรือเปล่า
นี่ใครบอกคุณเนี่ยฮะไอ้วุฒิบอกเหรอ
ใครจะบอกฉันก็ช่างเถอะเอาเป็นว่าสิ่งที่ฉันทำวันนี้ ฉันทำเพื่อช่วยคุณ
ทำทำไมจะช่วยยังไง อย่าบอกนะว่าเอาพวงมาลัยไปขอขมาไอ้นั่น
ไหนอะอยู่ไหน ไอโครงการบ้าๆที่คุณเอาไปเล่นเกมโง่ๆกับรองวุฒิอะอยู่ไหน
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
หยุด นี่คุณไม่มีสิทธิ์มาลื้อของในห้องทำงานของผมนะ
ถ้าคุณอยากให้ฉันหยุดก็เอาขึ้นมาเซ็นต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้เลยสิ แล้วฉันจะไม่ยุ่งกับคุณฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเอาสิเอาขึ้นมาเลยเอาออกมาเซ็นเลยเอาออกมา
ไม่ต้องนี่และอย่ามาสั่งผมนะ ที่นี่คือที่ทำงานของผม
เมื่อก่อนนะใช่ แต่เดี๋ยวนี้คุณทำให้มันไม่ใช่อีกต่อไปละ ฉันรู้นะคุณเวทว่าคุณมันเป็นคนที่กวนประสาทใครบอกซ้ายคุณจะต้องไปขวา แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวอีกต่อไป คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงได้บุกไปหาเรื่องท่านบุกไปต่อว่าท่านแบบนั้นนะคุณมีสมองบ้างหรือเปล่าบ้าหรือไง
แล้วใครใช้มันมาเสือกเรื่องส่วนตัวของผมฮะ เอางี้นะถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมรับผิดชอบคนเดียวพอใจยังอ่ะ
รับผิดชอบคนเดียวเหรอ บ้าไปแล้ว คุณคิดบ้างไหม ว่าถ้าคุณต้องเด้งออกจากตำแหน่งปลัดมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณเคยคิดบ้างไหม ลูกของเรา จะต้องบินกลับมาเริ่มต้นเรียนใหม่ที่เมืองไทยเหรอ แล้วลูกของฉันจะต้องโตขึ้นมาเป็นพนักงานกินเงินเดือนได้เงินเดือนเดือนละไม่กี่บาทอย่างเงี้ยเหรอฉันไม่ยอม
แล้วการเป็นพนักงานกินเงินเดือนมันจะตายหรือยังไงวะนี่วิคุณอย่าลืมนะว่าคุณกับผมเนี่ยโตเมืองไทยเรียนก็เรียนเมืองไทยเรายังมาถึงจุดนี้ได้เลย
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณเวทนี่มันยุคศตวรรษที่21แล้วคุณคิดเหรอว่าเด็กในยุคสมัยนี้มันจะประสบความสำเร็จเหมือนเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นี่มันยุคไหนแล้ว ฉันถึงต้องปูพื้นฐานของลูกฉันเนี่ยให้มันเหนือลูกคนอื่นไง
คุณพูดมากเหลือเกินน่ารำคาญจริงๆเลยไปกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปที่ของคุณอ่ะมันอยู่ที่บ้านที่นี่ที่ทำงานผม
แล้วคุณจะเซ็นหรือไม่เซ็น
ไม่เซ็น
ไม่เซ็นเหรอ ไม่เซ็นเหรอไม่เซ็นเหรอ ไม่ต้องเซ็น ในเมื่อคุณมันเห็นแก่ตัว คุณมันไม่เคยแคร์ใครอยู่แล้วนี่ เอาเลย อยากจะทำอะไรก็ตามสบายเชิญเลย แต่คุณจำเอาไว้นะ ว่าคุณไม่ได้ตกนรกไปคนเดียว คุณกำลังดึงฉันกับลูกลากฉันกับลูกให้ตกนรกไปกับคุณด้วย ไอ้ผัวเฮงซวย
ดังดวงอาทิตย์ ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการ อยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้